สวัสดีค่ะน้องน้ำมนต์ค่ะวันนี้น้ำมนต์จะมาเล่นเกม ความจริงมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันคือเกมอะไรไม่รู้อะ
เป็นเกมอะไรที่ปล่อยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียกว่าไทยก่อนนะคะยังไม่รู้เลยค่ะ
อ้าวเล่นเกมไม่รู้ว่าเกมอะไร
เพราะว่าโหลดมาเพราะว่ามันยังไม่รู้ไม่มีรู้ชื่อแต่ว่าเล่นได้แล้ว หนูโหลดได้กี่ตัวแล้วไม่รู้นะ
ใครเล่นแน่
หนูเล่น เมื่อกี้พี่โมเล่นเกมอ่ะมังอัสใช่ไหมคะนี่น้ำมนต์เล่นเกม
เหรอ
อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ยเจ็บตูด
เข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
ขอเปลี่ยนตัว
ได้
Player one, choose.
ตัวเป็นตัวอะไรบอกด้วย ต้องพูดไปเรื่อยๆได้ตัวเป็นตัวอะไรหนูเล่นตัวอะไรพูดไปด้วย
หนูขอดูก่อนเขาปลาอะไร เขาปลาหอกค่ะ
หัวเราะที่ปาไม่โดน
ว้า ขาไม่โดน
เราปาได้นะคะ
มาแล้วนะคะแต่ปลาไม่โดน มันโดนหนูอ่ะ
เออ อ้าวเครียด ตายใช่ไหม
หนูว่าตายแน่
ตาย เล่นไม่พูดอ่ะ เอาชนะแล้วเหรอ
ยังอ่ะ ตายแล้วค่ะ
ตายแล้วก็ทำหน้าตาย ดูใหม่ค่ะได้ใหม่ตาค่ะบอกเลย
มันได้ใหม่อีกตาหนึ่ง
Finish him! Finish him!